มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
นี่มันทางของพี่ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็ตบเรียบ กูจะแทงให้มิดเลยไปน้องพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นบ้าหรือเปล่าฮะ
ตบกูทำไมอ่ะ
เฮ้ย
นี่มึงตบหน้าแม่กูแล้วนะ
ไอ้
เด็กไปน้อง
ไม่ห้าสิบขีดไม่เอ็มไม่
มึงดูดิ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 
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮีย